คู่กรณีไปดำเนินการแจ้งความแล้วเขาจะออกหมายจับเลยหรือเปล่าครับทนาย อันนี้เนี่ยกินไม่ได้นอนไม่หลับมาหลายวันแล้วนะเนี่ยคู่กรณีเขาไปดำเนินการแจ้งความเนี่ยตัวเองก็หวาดระแวงว่าเอ้ยตำรวจจะมาล็อกตัวที่บ้านหรือเปล่าต้องบอกอย่างนี้ครับว่าในส่วนของคดีอาญาถ้าหากว่าไม่ใช่คดีอุกฉกรรจ์ร้ายแรงเนี่ยปกติแล้วตำรวจไม่ออกหมายจับครับนะฮะถ้าเป็นคดีทั่วไปเนี่ยนะครับฉ้อโกงยักยอกหรือคดีหมิ่นประมาทหรือคดีอื่นๆเนี่ยนะครับพรบเช็คที่เป็นความผิดที่มันไม่ได้ร้ายแรงไม่ได้ไปฆ่าใครตายไม่ได้ค้ายาเสพติดนะฮะไม่ได้เป็นเรื่องของชิงทรัพย์หรือไปกระทืบคนอื่นปางตายเนี่ยปกติแล้วเนี่ยไม่ออกหมายจับครับมักจะออกหมายเรียกก่อนแล้วจำไว้นะครับว่าอำนาจในการออกหมายจับเนี่ยเป็นของศาลนะครับไม่ใช่ของตำรวจตำรวจต้องเอาหลักฐานต่างๆเนี่ยนะครับ ไปเสนอต่อศาลแล้วให้ศาลเนี่ยนะครับสั่งลงมานะครับว่าออกหมายจับนะครับโดยต้องมีพฤติการด้วยเช่น เกรงว่าจำเลยเนี่ยจะหลบหนีแล้วตามจับทีหลังไม่ได้นะครับหรืออาจจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานหรือไปข่มขู่พยานถ้าเป็นพฤติการอย่างนี้เนี่ยศาลจะออกหมายจับให้แต่ว่าถ้าหากว่าพฤติการเนี่ยจำเลยไม่ได้หลบหนีไม่ได้ไปยุ่งเหยิงพยานหลักฐานเป็นคดีไม่ได้อุกฉกรรจ์ร้ายแรงเนี่ยนะครับตำรวจจะออกหมายเรียกก่อนครับเพราะว่าถ้าไปขอหมายศาลเนี่ย ขอหมายจับจากศาลเนี่ยศาลก็จะไม่ออกให้ครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลครับมีเวลาพักหายใจหายคออยู่แล้วครับตำรวจไม่มาล็อกตัวที่บ้านหรอกครับอย่างมากสุดก็โดนหมายเรียกก่อนแล้วค่อยไปว่ากันตามกระบวนการนะครับจะไกลเกลี่ยให้การรับสารภาพหรือจะต่อสู้คดีก็เป็นเรื่องขั้นตอนในชั้น สอบสวนกันอีกทีหนึ่งนะครับผม